ครับ วันนี้จะทำซอยเกิร์ตนะครับ ก็มันก็เหมือนกับโยเกิร์ตนั่นแหละครับ <laughs> เพียงแต่ว่า เราเอาไอ้ ถั่วเหลืองมาปั่นเป็นน้ำเต้าหู้เห็นไหมฮะปั่นเป็นน้ำเต้าหู้นะครับเห็นไหม ถ้ามันก็จะได้อย่างเงี้ยก็เอา เราปั่นแล้วร้อนๆนะเราเอามือจุ่มได้ใช่ไหมถ้าจุ่มได้อย่างเงี้ยนะ มือจุ่มอย่างนี้ได้นะมันอุ่นๆอยู่ก็ใช้ได้นะครับมันไม่ลวกลวกก็อุ่นๆใช้ได้แล้วนะครับเห็นไหม ทีนี้เราก็ ทำวิธีเหมือนกับไอ้โยเกิร์ตนั่นแหละครับ นมโยเกิร์ตนั่นแหละแบบเดียวกันนะครับ แม้กระทั่งหัวเชื้อเราก็ยังใช้ของไอ้โยเกิร์ตเลยฮะอันที่เราทำโยเกิร์ตไปไว้ไหนไหมเมื่อวานวันก่อนเห็นไหมเราก็หัวเชื้อมาทำได้ไหมใส่หัวเชื้อนะครับเห็นไหม ไอ้นมนี่นะครับไอ้ท่านไปซื้อเอาก็ได้นะครับมันก็จะแพงหน่อยนะครับแต่ท่านทำเองนะครับ วิธีทำน้ำเต้าหู้เห็นไหมฮะ วิธีน้ำเต้าหู้ถ้า ท่านมีเครื่องปั่นนะครับแบบของจีนนะครับ ก็ปั่นมันปั่นมาสำเร็จเลยเป็นน้ำเต้าหู้ไปเลยนะเห็นไหมมันก็ปั่นหมดเลยทั้งไอ้นี่เห็นไหมเป็นน้ำหมดแล้วครับมันเห็นไหมมันปั่นเป็นน้ำหมดเลยซื้อมา500กว่าบาทนะฮะไอ้หม้อปั่นของจีนนะครับเห็นไหม ปั่นเรียบร้อยเอาใส่ไปไอ้ก๊อกหนึ่งนะครับแล้วก็ใส่น้ำไปประมาณ750 ซีซีนะครับเห็นไหม มันปั่นออกมาเรียบร้อยเป็นน้ำเต้าหู้เรียบร้อยไหมแต่ถ้า ท่านจะไปซื้ออัน เต้าหู้อัน ไอ้แลคตาซอยก็ได้นะครับเห็นไหมแลคตาซอยเขาก็มีขายนะครับเบิ้ลเขาก็ทำไอ้แบบ แลคตาซอยที่มันไม่ใส่น้ำตาลนะครับมันก็จืดเห็นไหมก็เป็นน้ำเต้าหู้นะครับเห็นไหมเห็นไหม อันนี้เราได้อะไรไหมน้ำเต้าหู้ไม่ได้ใส่อะไรสักอย่างนะครับแม่เนี่ย ก็ไม่ได้กรองไม่ได้อะไรสักอย่างแล้วก็ปั่นไปอัน ทั้งเม็ดทั้งอะไรนั่นแหละครับเห็นไหมอันนี้มันของจีนเนี่ยหม้อปั่นของจีนนี่มันดีนะครับ <laughs> เอาเราใส่ไปก๊อกหนึ่งมันเป็นน้ำเต้าหู้ออกมาเลยใช่ไหมกินได้เลยนะมันเนี่ย เห็นไหมถ้าใครไม่ชอบหวานก็กินได้เลยใช่ไหมเอาละเราจะทำเริ่มทำเลยนะครับ เริ่มทำแล้วก็ ขั้นแรกก็ใส่ ถ้าใครไม่ชอบหวานก็ไม่ต้องใส่นะครับเห็นไหม ถ้าให้มันรสมันหวานหวานหน่อยก็เอาโอเคแล้วก็ใส่น้ำตาลหน่อยนะอันนี้เป็นน้ำตาล ที่เขาไอ้สกัดมาจากหล่อฮังก๊วยนะครับเห็นไหมเนี่ย เห็นไหม หล่อฮังก๊วยเนี่ยมันเป็นไอ้พืช เป็นไอ้ผลไม้ของจีนหน่อยมั้ยแล้วเขา ปกติแล้วเขาจะเอามาต้ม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 เป็นน้ำหวานนะเป็นน้ำมันไม่ใช่น้ำตาลนะเห็นไหมเขาเอาไปต้มเป็นน้ำหวานอันนี้เป็นน้ำหวานแต่ตัวนี้เขาสกัดมาเป็นน้ำตาล หล่อฮังก๊วยนะครับเห็นไหม แล้วก็ ใส่ลงไปนะครับตามที่เราชอบนะครับหวานเห็นไหม อันนี้มันไม่ค่อยหวานเท่าไหร่แล้วก็ใส่สัก2 ช้อนนะครับเห็นไหม น้ำ <laughs> อันนี้มันไม่เท่าไหร่แล้วครับ มันไม่ใช่น้ำ เหมือนน้ำตาลทรายนะ ไอ้เนี่ย มันไม่ใช่น้ำตาลทราย อันนี้มันใส่เยอะก็ไม่เป็นไรครับ เพราะมันก็หวาน ก็หวาน ก็หวานน้ำตาลหล่อฮังก๊วยนะครับ มันไม่ใช่น้ำตาลทราย เห็นไหม อันนี้ ก็คนให้มันละลายสักหน่อยนะครับ เห็นไหม คนให้มันละลายสักหน่อยนะครับ ครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ เห็นไหม ไอ้เชื้อโปรไบโอติก อันที่เราซื้อมาจากไอ้ ไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับ เชื้อโปรไบโอติกเนี่ย ใครไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ไม่เป็นไร ไม่ต้องใส่นะครับ อันนี้ก็ใส่เสริมเข้าไป ความจริงมันก็ไอ้ตัวนี้มันเป็นแลคโตแบซิลลัส มันก็ไปขยายอยู่ในนี้นะครับ ขยายดูไอ้น้ำตาลขยาย ไอ้พวกเนี้ยมันก็ขยายเรียบร้อย มันก็เป็นไปโปรไบโอติกนั่นแหละครับ เห็นไหม เนี่ยนะครับ เห็นไหม เห็นไหม ก็คนนะครับ คน ก็คนให้มันเข้ากันนะครับ เห็นไหม มันละลายยัง ละลายยัง เห็นไหม เกือบได้แล้ว เกือบได้แล้ว ก็อันนี้เขาเรียกว่าซอยเกิร์ตนะฮะ ทำจากถั่วเหลืองครับ ถั่วเหลือง เป็นน้ำเต้าหู้นั่นแหละครับ น้ำเต้าหู้ เอาละ ต่อไปมาได้แล้ว พอจะเข้ากันแล้วนะครับ ต่อไปเราก็ใส่หัวเชื้อนะครับ เห็นไหม ก็คือไอ้โยเกิร์ตที่เราทำไว้นะ เห็นไหม หรือต่อไปถ้าเราจะเป็นซอยเกิร์ตเรื่อยๆ เราก็ทำไอ้หัวเชื้อซอยเกิร์ตไว้นะครับ เห็นไหม แล้วก็ต่อพัฒนาไอ้ทำไปเรื่อยๆ นะครับ ต่อไปเราไม่กินนม เราก็จะกินซอยเกิร์ตก็ได้นะครับ ใครไม่ชอบนมก็กินซอยเกิร์ตได้นะครับ เราก็ใส่ไปสัก 3-4 ช้อนนะฮะ หนึ่ง สอง สาม เอา สี่ 4 ช้อน 4 ช้อนนะครับ แล้วก็คน คนให้เข้ากันนะ ก็คนให้เข้ากันนะครับ เห็นไหม คน คน คนให้เข้ากัน แล้วก็เอาไปใส่ไอ้กล่อง ไอ้นี่เนี่ย ไอ้ขวด ไอ้แก้ว หรือขวดพลาสติก หรืออะไรก็แล้วแต่นะ ท่านเอาก็ทำ เอาไปใส่เรียบร้อยก็ แล้วก็เก็บนะครับ เอาไปเก็บ แล้วเอาไปเก็บในไอ้ ปิดฝา เอาไปเก็บในกล่องมืดๆ นะครับ กล่องที่มันมืดๆ นะครับ เนี่ยมันโยเกิร์ตเกือบละลายหมดแล้วครับเนี่ย ก็คนไปเรื่อยๆ นะครับ คนไปเรื่อยๆ คนให้มันโยเกิร์ตมันละลายแค่นั้นเองนะครับ ให้มันทั่วถึงนะครับ เห็นไหม ให้มันทั่วถึง วิธีทำก็ไม่ยากหรอกครับ เห็นไหม ไม่ยาก ใส่น้ำตาลหล่อฮังก๊วย หรือจะเป็นน้ำตาลอิริทริทอลนะครับ ที่เขามาสกัดมาจากแอลกอฮอล์นะครับ หรือน้ำตาลที่เขาสกัดมาจาก หญ้าหวานนะครับ เห็นไหม เป๋นน้ำตาลจำพวกนี้เราจะไม่ใช้น้ำตาล ไอ้น้ำตาลทรายครับ เพราะน้ำตาลทรายแล้วมันกินแล้วมันไม่ไหว มันจะมีเกิดผลข้างเคียงเยอะนะครับ เห็นไหม เราไม่ใช้ พอได้แล้ว ได้แล้วนะครับ เห็นไหม ได้แล้วเราก็ตักใส่ ตักใส่นี่แหละที่ภาชนะของเราเนี่ย แล้วก็เอาปิดฝานะครับ เห็นไหม เสร็จแล้วก็ไปปิดฝา แล้วก็เอาไปใส่ในกล่องมืดๆ นะครับ กล่องมืดๆ เอาละ เอาละ เก็บแล้วนะครับ เห็นไหม พรุ่งนี้ก็รับประทานได้แล้วนะครับ เห็นไหม เนี่ย โอ้ เนี่ย มันเป็นการเพิ่มจุลินทรีย์นะครับ เห็นไหม ไอ้ซอยเกิดนี่มันก็โอเคแล้ว ต่อไปเราก็กินซอยเกิด ซอยเกิดเราก็ไม่ซื้อไอ้นมโยเกิร์ตนะ โยเกิร์ตมันแพงครับ <laughs> เห็นไหม ท่านก็ไปเอานะครับ เนี่ย อันนี้มันถูกนะครับ โอ้ ถั่วเหลืองนี่มันทำไอ้อะไร ถั่วเหลืองนี่มันไอ้ถุงนึ่งอะ กิโลอะ ไอ้ถุงมันใหญ่ๆ นะ มันกิโลตั้ง 40 บาทครับนะ โอ้โห <laughs> มันทำได้เป็นเดือนนะครับ ถ้าจะทำไอ้ซอยเกิดเนี่ย ก็ไม่แพงนะครับ ไม่แพงนะครับ เป็นของไม่แพง แต่นมมันก็แพงหน่อยนะครับ เห็นไหม นมอะ นมมันแพงนะครับ ก็ทำเดียวก็เหมือนเดียวก็วิธีทำมันเหมือนกับไอ้โยเกิร์ตนั่นแหละครับ เห็นไหม อันนี้ก็จะเอาไปเป็นหัวเชื้อนะ ครับ อันนี้จะเอาไปเป็นหัวเชื้อได้นะครับ เห็นไหม อันเนี้ย ไอ้ที่เหลือเนี่ย เห็นไหม แล้วก็ต่อไปเราก็จะทำเป็นหัวเชื้อของไอ้ เอาแค่นี้ก็พอแล้วมั้ง เนี่ย เอาแค่นี้ก็พอแล้วมั้ง เอาสองถ้วยก็พอแล้ว ไอ้สอง ก็มันก็ไม่พองออกมานะครับ ใส่ไปแล้วก็ให้มัน อย่าให้มันเต็มมากก็แล้วกัน โอเคนะครับ ได้ละ ได้ อันนี้ไปทำเป็นหัวเชื้อพรุ่งนี้นะครับ เห็นไหม อันนี้ก็กินได้ 2 วันนะครับ เห็นไหม 2 วัน แล้วก็ปิดฝานะครับเนี่ย ปิดฝาเนี่ย อันนี้เราจะเอาไปทำเป็นหัวเชื้อ เพื่ออัน เนี่ย เพื่อพรุ่งนี้นะครับ เนี่ย เห็นไหม ปิดฝาแล้วก็เอาไปไว้ในไอ้ช่อง กล่องนะครับ กล่องที่มันมืดๆ นะครับ ปิดฝาให้สนิทมืดๆ นะครับ เห็นไหม นะครับ เรียบร้อยแล้วครับ เห็นไหม ได้ว่า วันนี้ก็ใช้ถั่วเหลืองไปก๊อกนึ่ง ก๊อกนึ่งแล้วก่อน อัน น้ำ 750 ซีซีนะครับ ขวดน้ำดื่มอะ น้ำดื่มขวด 750 อะ แล้วก็ปั่นนะฮะ ได้มาแค่นี้แล้วครับ เห็นไหม ได้มาแค่นี้นะครับ เห็นไหม ก็ใช้ได้ ได้อันนี้มันสองกระปุกนะครับ เห็นไหม แล้วก็หัวเชื้ออีกหนึ่งกระปุก โอเคนะครับ เห็นไหม เนี่ย นี่เป็นซอยเกิร์ตนะครับ <laughs> ซอยเกิร์ตจากถั่วเหลืองนะครับ เห็นไหม ครับ ลองเอาไปทำดูนะครับ มันก็เหมือนไอ้โยเกิร์ตนั่นแหละ เพียงแต่ว่ามันเป็นพืชแล้วนะครับ เห็นไหม ถ้าเป็นนมโยเกิร์ต ไอ้นมมันเป็นมาจากสัตว์นะครับ เป็นนมฮะ ท่านชอบแบบไหนก็ทำได้นะครับ ครับ วันนี้ขอไว้คุยแค่นี้นะครับ